สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัตติยา งามระบำ วันนี้จะมานำเสนอการทดลองถั่วฝักยาว ที่มีดินผสม ที่แตกต่างกัน โดยใช้โปรแกรม Matvce ในการประมวลผล เราทำการทดลองโดยการสุ่มข้อมูล 4 ชุด ถั่วฝักยาว 16 ชุด ทำการทดลอง 8 ซ้ำ ถั่วฝักยาว 32 ชุด ทำการทดลอง 4 ซ้ำ ถั่วฝักยาว 64 ชุด ทำการทดลอง 2 ซ้ำ ถั่วฝักยาว 128 ชุด ทำการทดลอง 1 ซ้ำ ชุดแรกเราให้ความแปรปรวนเท่ากับ 10 ผลการทดลองออกมาดังนี้ สำหรับค่าคอถาดที่ความแปรปรวน 10 มีค่าโดยประมาณ ดังนี้ ชุดที่ 2 เราให้ค่าความแปรปรวนเท่ากับ 5 ผลการทดลองออกมาดังนี้ สำหรับค่าคอถาดที่ความแปรปรวนที่ 5 ออกมาดังนี้ จะเห็นได้ว่า ถั่วฝักยาวที่มีจำนวนน้อยจะเกิดการ non-significant เมื่อจำนวนถั่วฝักยาวมีจำนวนที่มากขึ้นก็จะเกิด significant สรุปได้ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาสถิติ มาเป็นตัวประมวลผล สถิติเป็นเรื่องที่โง่เขลา เพราะรู้อยู่แล้วว่าถั่วฝักยาวฝักไหน ยาว สวย เมล็ดสม่ำเสมอ ก็คัดเลือกออกมา คัดเลือกโดยใช้ตาสายตาของเรา เพราะฉะนั้น สถิติไม่มีความจำเป็น ซึ่งเป็นเรื่องที่โง่เขลา สวัสดีค่ะ